การใส่สายยางให้อาหารทางจมูก อุปกรณ์สำหรับการใส่สายยางให้อาหาร NG Tube สารหล่อลื่น Asepto Syringe ถุงมือสะอาด สเตโตสโคป พลาสเตอร์เหนียว ถาดสำหรับบรรจุเครื่องมือ ชามรูปไต สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. แนะนำตัวกับผู้ป่วย ตรวจสอบความถูกต้องโดยการสอบถามชื่อ นามสกุล หรือดูที่ป้ายข้อมือของผู้ป่วย บอกขั้นตอนวิธีการปฏิบัติ และอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจ 2. จัดให้ผู้ป่วยนอนศีรษะสูง 45 องศา หากยกระดับนี้ไม่ได้ ก็ให้หนุนหมอนหรือตามสภาพผู้ป่วย 3. ล้างมือให้สะอาด พร้อมกับเตรียมของใช้ให้พร้อมและจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม 4. จัดวางชามรูปไตไว้บริเวณข้างแก้มผู้ป่วย 5. สวมถุงมือ 6. เปิดชุดให้อาหาร วางไว้ที่ข้างลำตัวผู้ป่วย และแกะสายให้อาหารออกจากซอง 7. วัดสาย NG Tube จากปลายจมูกถึงติ่งหู และจากติ่งหูถึง Xiphoid Process แล้วทำเครื่องหมายไว้ 8. หล่อลื่นปลาย NG Tube ประมาณ 3-4 นิ้ว แล้วขมวดสายไว้ในมือ 9. ให้ผู้ป่วยแหงนศีรษะขึ้นเล็กน้อย จับสายยางให้ห่างจากปลายสายประมาณ 3 นิ้ว แล้วค่อยๆใส่เข้าไปในรูจมูกข้างใดข้างหนึ่ง ขยับเลื่อนสายให้เข้าไปอย่างนุ่มนวล พร้อมบอกให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆ ให้สัญญาณผู้ป่วยช่วยกลืนน้ำลายเป็นระยะจนถึงตำแหน่งที่กำหนดไว้ 10 ขณะที่ให้ผู้ป่วยกลืนสาย ให้สังเกตอาการผู้ป่วยหากมีอาการไอมาก หรือมีอาการเขียวให้รีบดึงออกทันที 11 ทดสอบว่าปลายสาย NG Tube ถึงกระเพาะอาหารหรือไม่ โดยใช้ Asepto Syringe ดูดอากาศประมาณ 10-20 ซีซี และดันอากาศเข้าไปในสายให้อาหาร ใช้หูฟังฟังเสียงอากาศที่ดันเข้าไป โดยฟังบริเวณลิ้นปี่ค่อนไปทางด้านซ้ายเล็กน้อย หรือบริเวณกระเพาะอาหารส่วนต้นจะได้ยินเสียงลมดังฟี๊ด หากได้ยินเสียงให้ดูดอากาศออกจากกระเพาะอาหารเท่าที่ดันเข้าไป 12 ปิดพลาสเตอร์ยึดติดสายให้อาหารไว้ที่ปลายจมูก 13 นำอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้แล้วไปล้างทำความสะอาดและเก็บให้เข้าที่ 14 บันทึกรายการใส่สายยางให้อาหาร